สวัสดีครับประชาชนท่านผู้ฟังทางบ้าน ผมอยากจะใคร่ขอพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่ง ก่อเกิด ผลของวิกฤตของประเทศและประชาชน ของสังคมไทยอย่างมากมายหลายเรื่อง คงต้องขออนุญาตกล่าวถึงความเป็นมา ของการที่ ผมต้องถือโอกาสนี้มา วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนี้บ้าง กล่าวคือ หลังจากที่ ผมค้นพบว่า รัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพวกเนี่ย ได้สร้างระบอบประยุทธ์ขึ้นมา และทำให้เกิดความเสียหาย ต่อประเทศชาติและสังคม อย่างใหญ่หลวง ก็ปรากฏว่า มีความ บิดเบือน ความจริงหลายเรื่อง จนกระทั่งเมื่อ หลังจากที่การตรวจสอบ ของสภาที่สาม ที่ผมตั้งขึ้นมา ได้ค้นพบว่า รัฐบาล ของระบอบประยุทธ์เนี่ย มีการทุจริตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ที่ รัฐบาลมีเคยมา เคยมีมาทั้งทั้งเลือกตั้งทั้งเผด็จการก็ไม่มีใครที่ ที่ทำเรื่องอย่างนี้ เท่า ขั้นต่อมาเนี่ย เมื่อผมได้บอกสังคมทุกคนว่า ระบอบประยุทธ์จะทำให้เราเสียหายอย่างไร ผมจึงได้ กับ พรรคพวกแกนนำหลายคนทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดง ก็ได้สร้าง ไทยไม่ทนขึ้นมาเพื่อ จะขับไล่ประยุทธ์ ให้ พ้นจากอำนาจ ขอร้องโดยขอร้องให้เห็นแก่ ความ ความประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นหลัก แต่ก็ปรากฏว่า สังคม ส่วนใหญ่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลงความเห็นว่า รัฐบาลประยุทธ์ประยุทธ์จันทร์โอชา มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงาน ไม่เข้ามาตรฐานเท่าที่ผู้นำรัฐบาลจะมี และยังแถมมีความ ดื้อ ในการรับฟังเสียงประชาชน และก็ไม่ยอมใช้คนที่มีความสามารถ โดยหลงตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ เก่งกว่าคนอื่น แนวคิดเก่งกว่าคนอื่น ซึ่งผมรู้สึก เสียใจที่ ประเทศไทยและสังคมไทย โชคร้ายที่เราได้ผู้นำในการบริหารประเทศแบบนี้ ความสามารถของท่านเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มาตรฐานจริงๆ แล้วก็นี่คือถ้าจะสรุปได้ก็คือว่า ถือเป็นคราวเคราะห์ของประเทศไทย
เป็นความจริงว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีอคติหรือรู้จักผู้นำประเทศในขณะนี้เลยนะครับ แต่ผมดูจากวัดจากผลงาน ต้องยอมรับเลยว่า คุณภาพของผู้นำรัฐบาลในขณะนี้คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ด้อยความสามารถไม่ได้มาตรฐาน สมกับเป็นผู้นำประเทศ เพราะงั้นผมจึงพยายามที่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ ยอมเสียสละตัวเอง เพื่อเห็นแก่ชาติบ้านเมืองและประชาชนที่กำลังลำบากขณะนี้ ขอให้ลงจากอำนาจเพื่อจะได้บุคคลที่เต็มใจจะช่วยชาติเสียสละเพื่อชาติมาทำหน้าที่แทน แต่ก็ปรากฏว่าไร้ผล ไม่ยอมฟัง แล้วก็ไม่ยอมลงจากอำนาจ อันนี้ต้องยอมรับว่า ถือเป็นเวรกรรมเป็นข่าวเคราะห์ของประเทศและประชาชน ที่เราได้ผู้นำที่ขาดไร้ซึ่งความรับผิดชอบ ไม่รู้จักหน้าที่ของผู้นำประเทศ ที่ต้องเสียสละอะไรบ้าง ไม่รู้จักความเสียสละเลย แล้วก็ไม่ได้รักชาติบ้านเมืองและประชาชนสมกับที่พยายามจะเป่าประกาศว่าตัวเองเป็น ซึ่งเป็นหน้าที่เป็นเรื่องที่น่าเสียใจ แล้วก็น่าสมเพชมาก ที่เราต้องมีข่าวเคราะห์ร่วมกันแบบนี้ ดังนั้นเขาต้องบอกประชาชนว่า ถ้าคุณประยุทธ์จะเป็นผู้นำต่อไปเรื่อยๆ เราพวกเราก็คงหมดปัญญาที่จะเรียกร้องให้เขาลงจากอำนาจได้ ก็ถือว่าเป็นข้อกรรมและทุกคนก็คงจะต้องทน ทนแล้วก็ทนต่อไปโดยไม่มีทางเลือกนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเป็นกังวล ยิ่งตอนนี้เนี่ยไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ ซึ่งทาง ต่างประเทศทั่วโลก ก็กำลังประสบปัญหาและพยายามไปแก้ไข ดังนั้นเศรษฐกิจของโลก แล้วก็การรับมือกับการกลายพันธุ์ คือไวรัสโควิด สิบเก้า โอมิครอน ซึ่งมันร้ายแรงกว่าเดิม แต่อาจจะ มีผล ให้เกิดการตาย น้อยลงหรืออะไรเนี่ยนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็อย่างที่ทราบว่าเราไม่ได้ตายเพราะ คน คนทั้งโลกไม่ได้ตายเพราะโรคโควิด สิบเก้า โดยตรงทั้งหมด แต่ว่าตายจากโรคประจำตัวของทุกคน และ โควิด สิบเก้า ก็เป็นต้นเหตุให้การรักษานั้นไม่สามารถทำได้ จึงเกิดการเสียชีวิตกันมากมาย ในฐานะที่ได้คุยกับ บรรดาแกนนำของ ผู้ก่อตั้ง สภาที่สามเนี่ย ก็รู้สึกเป็นห่วงมากว่า เราจะแก้ไขปัญหา ของบ้านเมืองขณะนี้ยังไงเพราะสิ่งที่ ประยุทธ์ได้ดำเนินได้ทำไว้เนี่ย มันเกิดข้อแรกคือหนึ่ง คือความแตกแยก ของสังคมไทย แล้วก็ยังไม่สามารถ จะมีใคร ที่ออกออกมาทำหน้าที่ประสานความแตกแยกทางความคิดนี้ การแตกแยกทางความคิดเนี่ยหรือความไม่เห็นด้วย ในแต่ละฝ่ายนี่เป็นเรื่องธรรมดาของสังคมโลก สังคมการเมืองสังคมเศรษฐกิจสังคมประชาชน นี่เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็ความขัดแย้งนั้นเขาไม่เห็นด้วยกันไม่ตรงกันเขาก็สามารถหาทาง อยู่ร่วมกันได้โดยยึดกติกาที่ถูกต้อง แต่ว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำเลยกับตอกลิ่มความแตกแยกมากขึ้น ข้อที่สอง ขณะนี้จะเห็นเลยนะครับว่า เราได้ชื่อว่ามีรัฐบาล แต่บริหารอยู่แต่ ดูให้ดีจะเปรียบเสมือนไม่มีรัฐบาลเลย ทุกอย่างปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ไม่ว่าจะเรื่องแก้ไข เรื่องเศรษฐกิจ เรื่อง ความเป็นอยู่ของคนตกงานคนอะไรต่ออะไรได้แต่เอาเงินที่กู้มาหรือเก็บภาษีมา แจกอย่างเดียวแต่ไม่ทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันให้ถุงให้พวกนั้นเขาอยู่ได้บนลำแข้งของตัวเอง ผมเชื่อว่าประชาชนไม่ได้เต็มใจ ที่จะให้รัฐเนี่ยมาแจกเงินทุกวัน เขาอยากจะอยู่ด้วยลำแข้งของมากกว่า ถ้ารัฐบาลมีนโยบายที่ดีที่เป็นรูปธรรมและทำอะไรให้มันจับต้องได้แต่ รัฐบาลนี้ด้อยความสามารถ ก็ไม่มีให้เห็น ข้อต่อมา หลักการปกครองประเทศ และความยุติธรรม ต่างๆเนี่ยถูกพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์พรรคพวก ทำลายบิดเบือนจนไม่เหลือหลักการปกครองเลย นะองค์กรอิสระก็ครอบงำแล้วก็ออกมาค้านทุกอย่าง ค้านสายตาประชาชนไม่เห็นชอบด้วยกับสิ่งที่ตัดสินทุกเรื่อง นี่ก็เป็นสิ่งที่ เสียหายมาก ประเทศไทยเสื่อมเสียเพราะแม้ทั้งทั่วโลกก็เริ่มไม่ยอมรับ ผลการตัดสิน ทางกระบวนการยุติธรรมของไทยเรา นี่เห็นชัดว่ามันเกิดขึ้น ทุกอย่างมันเสียหายหมด เพราะงั้น การแก้ปัญหาสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริต หรือการทำอะไรให้มันโปร่งใส หรืออะไรต่างเสียหายหมดรัฐบาล ซื้อพวกพวกซื้อเสียง สภา เริ่มคลอนแคลน ไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนเพราะไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริง ผมหวังว่า ถ้าหากว่าทุกอย่าง ถ้าประเทศไทยยังโชคดี สภาพสยามเทวาธิราชตามที่พวกเรานับถือเคารพมา ก็คงจะ ดลบันดาลให้ ใน ในโอกาสปีหน้าที่ขึ้นปีพศใหม่เนี่ย ประยุทธ์คงจะเห็นแล้วก็ลงจากเวทีได้แล้ว และปล่อยให้ความ ผู้นี้มีความสามารถมาทำหน้าที่แทนและแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ตอนนี้ประเทศชาติของเรา ไม่ใช่ เขาต้องทำเรื่องปฏิรูปนะเพราะทุกอย่างมันพังหมดแล้ว มันต้องทุกอย่าง ต้องหาคนเก่ง ทุกฝ่ายมาช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยกัน ทำแต่ละองค์ประกอบที่ถูกทำลายย่อยยับไปเนี่ย สร้างมันขึ้นมาใหม่ให้ได้มาตรฐานสากลและให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนเพื่อว่า เราจะได้ อยู่กันอย่างสันติมีความสุขเจริญก้าวหน้า แล้วก็ มีสังคมที่ดีมีเศรษฐกิจที่ดีแล้วเมื่อนั้นเมื่อเราพร้อมแล้ว ก็เราก็ ทำการเลือกตั้ง หาผู้แทนคนที่มาทำหน้าที่แทนประชาชนอย่างแท้จริงครับ กราบขอบคุณครับ